สวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมสวัสดียินดีต้อนรับทุกทุกคนนะครับผม เข้าสู่ช่องตั้มโคตรแซ่บนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นตั้มโคตรเลาะนะครับ มื้อนี้ก็ คิดอยากกินตำถั่วไหม ตำถั่วแซ่บๆเผ็ดๆนะครับมื้อนี้ แต่ก่อนอื่นนะครับ ผมจะพาทุกท่านไปหาวัตถุดิบมาตำกันนะครับนะครับแก้มมีพงมีผักแซ่บๆนะครับ ผมจะได้ติดตามกันด้วยนะเจ๊กก็จะจะจะไปเลยครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาหอดห่านขายผักแบบ นี่นะครับ เดี๋ยวจะ พาไปเลือกวัตถุดิบนะครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่า สิได้อิหยังไปแน่นะครับ เดี๋ยวถอดหมวกก่อนอันดับแรก อ่ะ ไปไปเบิ่งกันเลยครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ไปซื้อ วัตถุดิบเรียบร้อยได้ครับ อยู่ห่านขาย <laughs> นั่นละห่านที่ผมพาไปเบิ่งเมื่อกี้นั่นละนี่ก็จะมีเป็นมะเขือเทศนะครับ ผมใส่เป็นมะเขือเทศใหญ่นะครับ เพราะว่าผมมากินมะเขือเทศนะครับ แล้วก็เป็นพริก พริกยังไง พริกสด พริกแห้งได้เผ็ดคักๆแซ่บๆอีกแล้วมื้อนี้ แล้วก็เป็นผักครับผม ผักชีลาวครับ หลากหลายครับผมนี่ ถั่วเนี่ยขาดบ่ได้ครับ อยากกินตำบักถั่วไหม เออ นะครับ แต่ว่าที่เด็ดครับไปเจอ ไปเจอคุณซับนะครับ แนวแสบมา นี่นะครับ ปู ปูหนึ่งเดี๋ยวดมกัน อืม ไม่ได้กินที่อะไรเลย <laughs> ปูนะครับ โอ้มันก็เย็นเนี่ย โอ้เขาแซ่มามั้งนี่นะครับ เป็นปูหนึ่งนะครับแซ่บๆนะครับตำใส่ครับ ตำหมกถั่วของเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมมือนี้ผมพามา เฮ็ดเมนูตำถั่วใส่สารพัดที่เราอยากกิน <laughs> เออ นี่ซื้อ นะครับ ว่ามีสูตรจังไดนะครับ ผมในการเฮ็ดตำถั่วครับ ง่ายๆครับผมไปกันเลย ฟิบ ครับผมตอนนี้ก็ เตรียมวัตถุดิบ เตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยนะครับผมเอ้ยมีบักนาวบักพริก กระเทียม มะเขือเทศ ขาดบ่ได้ก็คือ อันบักถั่วฟักยาวของเฮานะครับ นี่นะครับอันนี้ไปเปิดเจอในตู้เย็น <laughs> กุ้ง <laughs> ได้กุ้งมาใส่เอ้ยแซ่บคักปาดนี้ปลาร้านะครับหรือว่าปลาแดกบ้านเฮา อันนี้น่าจะเป็นน้ำมะขามเปียกนะครับ ปูที่เฮาซื้อมาเมื่อกี้ครับผมน้ำปูน้ำปลานะครับผักเพิกนี่จัดเตรียมเรียบร้อยครับผมเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเฮ็ดนะครับการตำ บักถั่ว เอิ่นซื้อเมนูยังดีตำถั่วใส่แม่งทุกอย่างที่เรามี <laughs> โอเคครับเดี๋ยวไปเบิ่งกันครับผมไป เอาละครับตอนนี้ก็ ครกพร้อมสากพร้อมแล้วครับ เฮากะ เตรียมนะครับตำเลยนะครับผมมา อันดับแรกใส่กระเทียมไปก่อนครับนั่นแหละครับห้าหกหน่วยนะครับพริกกี่เม็ดครับ
เยอะ
อ่าแล้วแต่ครับ
อันนี้ใส่หมดเลยนะ
เออใส่เบิร์ดโหลดนั่นประมาณ
ยี่สิบกว่า
ยี่สิบเม็ดนะครับโดยประมาณนะครับ ชูรสก็ใส่ไปครับนี่เท่าจะตำเครื่องก่อนนะครับอันดับแรก ใส่ชูรสใส่พริกใส่กระเทียมตำลงไปครับ นี่แหละอืมเอาให้มัน แหลกพอประมาณนะครับ ใส่ลงไปเป็นยังคือต้องใส่ครับเพราะว่าหนึ่งเลยกันกระเด็นนะครับใส่กระเทียมใส่ พริก ใส่ชูรสนะครับ ลงไป นี่ แต่ละรอบนี่ถ้าเฮ็ดคลิปนี่ รับรองว่าสูตรบ่ซ้ำแน่นอนครับผม <laughs> สูตรเราไม่เคยซ้ำ อ่ะโขกไป นี่ครับ อันต่อไปครับ เอาใส่ มันจะเป็นแบบว่าสูตรผมว่าตำบักถั่วนี่มันต้องแหลกๆแนกหน่อยเนาะจังสิแซ่บ
แล้วแต่คนมัก
แต่ถ้าคนมักนะครับ ตำตำตำตะละลำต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 ะละลำตำตำ นี่กำลังได้กำลังได้ทีแล้วเด้นี่กำลังได้เลยเด้นี่ เอา เออสุดยอดสุดยอด โอ้ยบ่เผ็ดมือเผ็ดมือได้ครับเอาใส่ถั่วลงไปครับคราวนี้ เอาเดี๋ยวค่อยโขกถั่วลงไปครับ นี่ครับ แต่ว่าผมมักแบบเด็กแหลกนะมันเข้าเนื้อดีผมว่า เออ ใส่มันเบิด เออ ค่อยๆตำกันเลยครับถ้าใส่หลายมันจะกระเด็นนะครับ อ่ะใส่ลงไปคราวนี้ ใส่หลายๆเล็กน้อยรอบนี้ เออสุดยอดอืม เริ่มมีการโคลี่ครับ อืม เฮ้ยว่ะ แดงจึ้งคืงแบบนี้เลยมามามาแซ่บแซ่บแซ่บ กะ request มาหลายครับว่าเอ้ยเฮ็ดให้เบิ่งแน่ วิธีการเฮ็ด นะครับ ตอนนี้ตำโคตรเลาะนะครับจะพาเลาะไปหาวัตถุดิบ
Wow.
ต่างๆนะครับพามาเฮ็ดนำกันเบิ่งนำกันเฮ็ดนำกันนะครับ แล้วก็ตำโคตรแซ่บนะครับก็สิ เป็นอีก part หนึ่งนะครับเออ ในสองคอนเทนต์ครับผม <laughs> หากินง่ายไปแบบนี้ อ้าวตำเข้าไปครับตำตำตำตะละลำตำตำ นี่เริ่ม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 มาแล้วครับเริ่ม สีเริ่มมาครับ กินความเผ็ดนี่ เตะจมูกเลยนะครับ ตำเติ้งเลยตำเติ้งเลย อืมโขกไปนี่ผมมักแบบสไตล์แบบ เอาแบบสไตล์แบบว่าแหลกๆหน่อยนะครับมันจะได้ เข้าเนื้อเนาะ ตามที่บอกไปครับ
แหลกแน่บ่แหลกแน่
อันดับต่อไปก็
ใส่มันเบิด
เอาใส่เห็นเบิร์ดเลยครับเออเห็นเบิร์ดเลยนี่ใส่ได้ครับ ก็มันก็มีบางอันแหลกแน่บ่แหลกแน่เนาะ มันเป็นเสน่ห์ของมันนะครับ นี่ โอ้คืออยู่สวดหมูจู่เลยวะคืออยู่สวดเต็มคกเลยวะวัตถุดิบเฮาหลายแห้งมานี่ <laughs> จัดตาเริ่ม หยวกหยวกหยวกโอ้ยเมื่อยอยู่เด้อครับเด้อนี่เด้อ หยวกหยวกหยวกเว้ย อ้าว ขั้นตอนต่อไปใส่มะเขือเทศครับมะเขือเทศกับใส่เบิดนี่ครับสามสี่หน่วยแม่นบ่ สามหน่วยเนาะ สองหน่วยมะเขือเทศใหญ่สองหน่วยครับใส่เข้าไปครับ เอ้ยมันเวลีกูดเลย หยวกหยวกครับ การหยวกนี่ มันแตกต่างจากการย่ำเนี่ยครับ เพราะว่าเวลาเขาตำเครื่องตำหยังมันจะเข้าเครื่องนะครับมันจะเข้าวัตถุดิบของเขานะครับ
ใส่กระปูก่อนบ่
ต่อไปก็ ใส่กระปูเข้าไปสักนิดนึงก่อนกันเลยครับ เพราะว่าเขาเอาแค่ความมันของปูออกมานะครับ นี่เห็นไหมเออตำแหลกๆแบบนี้ พอ texture เวลายำมันจะแบบ จะคือขามเนี่ยเออจะแซ่บ นะครับ เอ้ยเอ้ยอ่ะโอเคพอประมาณแล้วก็ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปก็เป็นการปรุงนะครับ
ใส่น้อยใส่น้อยใส่หลายใส่หลาย
เออเอา
อุ้ยใส่ไปแล้วนี่ลืม
<laughs> ใส่ชูรสเข้าไปครับประมาณหนึ่งช้อนชาหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ใส่น้ำบักขามเปียกครับ ป๊าบนี่ สองช้อน ใส่ เพิ่มความหวานเนี่ยอ้าวความหวานเป็นมันนี้เป็นน้ำเชื่อมนะครับ
อ่านเที่ยว
น้ำเชื่อมมะพร้าวนะครับ เชื่อมบ่เชื่อมหรอกแต่ว่าบ่ค่อยข้นปานใดก็ใส่ไปจักหน่อยครับเออสองทัพพีครับผม แล้วก็น้ำปลาเพิ่มความเค็มนะครับเพิ่มความนัว
หนึ่งก่อนเนาะ
อ่านส่วนหนึ่งก้อนครับเพราะว่าเขาจะใส่ปลาแดกได้เขาอย่าลืมเด้
โอ้
นี่ปลาร้านะครับ ใส่เข้าไปครับว้าวหนึ่งช้อน ความนัวสองปลาแดกปลาแดกแล้วหอมดิ แต่ว่าบอกนะครับปลาแดกไปครับ
ได้ไปบ่เป็น
มันบ่มีสปอนเซอร์ครับ <laughs>
อยากได้น้ำหลายๆมันบ่ค่อยมีน้ำ
มันบ่ค่อยมีน้ำถ้ารักได้น้ำร้ายนี่ต้องใส่บักบักขามน้ำมะขามเปียกที่มันแบบว่าบ่ข้นแบบนี้นะ
น้ำ น้ำกระปู
เออใส่มะนาวไปหนึ่งเฟียงครับ สอง สามครับผมอ่าโอเคค่อยๆปรุงไปเรื่อยๆเด้อครับค่อยๆปรุงไป อืมเอ้ยเริ่มมาแล้วครับสีสันจัดจ้าน อ่ะ ซิมมึงครับบาทนี้ ขาดยังครับ
เค็ม
เค็มผด ใส่เติมความหวานลงไปครับเราจะตัดเค็มด้วยความหวานนะครับ ป๊าบอ่า เปรี้ยวพอดีว่าเปรี้ยว เดี๋ยวขอขอซิมไง
เดี๋ยว
คนคนอะไรกับซิมเบิ้งบัดนี้เออ
ยังขาดอยู่ ขาดปลาแดกขาดนัวเด้
อืม แต่ว่าสนิทกับแซ่บไปเด้แต่ว่าขอใส่บักนาวอีกในเฟืองหนึ่ง อืม เผ็ดเลย แบบเผ็ด เผ็ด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  อืมบอกเผ็ดจังเลยเนาะบอกพริกซ่าหน่อยด้วย <laughs> อืมผมว่าเริ่มเริ่มเข้าท่าแล้วครับมันหอมมันจะหอมปู เอา อืม อืม
พอบ่
พอแล้ว แซ่บแล้วโคตรโคตร อันดับต่อไปกะใส่กุ้งลงไปเลยครับให้เบิดเลยนี่ มีอะไรก็ใส่ใส่ไปกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกินครับผมตอนนี้ครับหิวมากเลยครับ
ของเหลือๆจากตู้เย็น
ของเหลือจากตู้เย็น สงสัยเข้ามาของเหลือผม นี่ หยวกหยวกเข้าไป
ขาดข้าวปุ้น
ขอบคุณครับโมยาครับไปหาเสือครับผมใกล้บ้านท่าน <laughs> เออเรียบร้อยเรียบร้อย อืมเรียบร้อยครับผมแล้วก็จัดใส่จานเลยจ้าฟ้าบโอ้ยว่ะ อลังการงานสั่งนะครับ มาเดี๋ยวจะพาไปแสบน้ำกันนะแบบโคตรแสบน้ำกันครับผมพี่น้องครับกินหลายๆคนแสบๆครับผมไป บอกไว้เลยว่า โคตรแซ่บเลยครับพี่น้องครับอืมรสชาติตำมือตำเองแซ่บที่สุด อืม เอา โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบนะครับสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับสำหรับ ช่องนี้นํนะครับเป็นช่องใหม่เพิ่งเปิดใหม่นะครับชื่อช่องว่าตั้มโคตรแซ่บนะครับ เพราะว่าความแซ่บและความสุขนะครับอยู่ใกล้ตัวคุณนะครับอย่าลืม ติดตามผมด้วยนะครับขอบคุณครับผมบ๊ายบาย